เมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา พระครูสังวรสิทธิโชติ เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ได้นำภิกษุสามเณรกว่า 211 รูป เดินธรรมยาตราฉลองแชมป์บาลี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ของคณะสงฆ์ภาค 7 โดยเริ่มธรรมยาตราจากวัดศรีโสดา สู่จุดหมายปลายทางที่วัดพระเทพขออภัยค่ะ สู่จุดหมายปลายทางที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ รวมระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตร โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพโกศล อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดศรีโสดา มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งในระหว่างการเดินธรรมยาตราบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญตลอดเส้นทางการเดิน และเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ให้กับคณะสาธุชนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ก็ได้มีคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายในจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ถวายการต้อนรับ หลังจากนั้นคณะพระธรรมยาตราก็ได้เวียนประทักษิณรอบพระเจดีย์ดอยสุเทพ ซึ่งพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมต้อนรับในครั้งนี้ ต่างนั่งประนมมือ ตลอดระยะเวลาที่พระภิกษุสามเณรเวียนประทักษิณ3รอบ พร้อมสวดอิติปิโสอีกด้วยค่ะ ก็เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติใจ แล้วก็น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้มีโอกาสถวายการต้อนรับและที่สำคัญ ได้เป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณรที่ท่านตั้งใจศึกษาภาษาบาลีอีกด้วยค่ะ